คุณวีฟ้าผมชอบพี่อ้อนมากเลยนะครับ
ตีรู้ตีรู้เลยอยากได้
มึงอย่าว่างครุงผีก็ว่าดอกว่าแต่มึงอะแค่มาปันปัก
เอออิจ้าว่ะอิจ้าอิจ้าอิจ้า
กูบอกออกมา ออกมาเร็ว
ไม่มีเฮ้ยพี่ทำไรนะ
ถ้าไม่อยากทำแบบนี้นั้นอย่าเสื้อ
ถ้าพี่อ้อนกบคนเก้แล้วมันเจ็บลงมากบเด็กไปพุ่งดูมาจะได้เป็นอมตะ
เออ ป่อไม่วะ อืม จำปลื้อดีอันนี้ อ๋อพี่อ่อนละ อืมอืมอืม ปอจ้าปอแต่งตัวล้อนะวันนี้ไอ้ยะมาส่งวัยรุ่นส่งกัดตึงบัตรเลยนี่เนี่ย
เล่งพีวันนี้เดียวเลยเหรอ
หน่วยไว้ก็ตังปอไปทำไหนอ่าน
โรงเรียนปิด
เดี๋ยวหน่วยเกรู้แล้วปอหน่วยติดนะนะ
เกี่ยวกี่บาท
ห้าปอ
ห้าที่บาท
ห้าร้อยปอ
ไม่ได้
โอ้ ปอนะถ้าปอไม่ให้หน่วยปอไม่เน่ว่าปอไปให้เมียนวลเลยว่ะ
ลูกครับป้าต้องการเท่าไหร่นะ
ห้าร้อยปอ
ห้าร้อย อ่ะพอมีอยู่พันหนึ่งมึงอย่าบอกเมียนะ
ได้
เรียนคิวไหมแม่มึงเชี่ยหรือว่าซื้อปอไอ้นี่นะ
โอเคปอ ผมครับ
มันหม้อได้เคยจริงเด็กอุบัตินี่
นี่วะมาเลยไม่วะ ตัวได้มาวะ ใครที่กำลังคิดว่าปีเจ้าผมหยุดเลยนะครับนี่แฟนผมเองใช่แล้วครับผมชอบอนุรักษ์วัตถุโบราณ
รอนานไหมเด็กบ้า
นานเลยปะเก๋
อ๋ออยากบ้าเลยกับบ้านตัวเองทุกทีเลย
เรียนจะตกเป็นจูบได้ไหม วันนี้กินได้ช่างเลยเดี๋ยวป้าฟ้าเลี้ยงเองวันนี้
ได้
มาแล้วครับเมนูมาแล้วครับ โอ้ ออน
เอาเสื้อกูมาอยู่ได้เลย
ก็ตั้งเรียนดูกับโอนนั่นแหละเราลองทบทวนเรียว่าตัวเองผิดอะไรหลายอย่างก็เลยอยากปรับปรุงตัวเลย
ก็ดูดีขึ้นนะยังไงก็สู้ๆนะ
อืมเหลือนี่มากับน้องอะ
มากับแฟนครับ
อ๋อ กินได้กระซังเลยนะ
โอเค พอเลยแหละมั้งกู้มันหลงมากเลยนะ
เดี๋ยวฟ้าเขาห่วงไปโอนนะเว้ย
อ่าอย่ากินมากนะพี่ไม่ได้กินได้กับเสื้อแล้ว นี่กินได้ไหม
เอา
เอาของพี่ไหม
อิ่มไหม
อืมพอยิ้มนะ
<laughs> อิ่มเกลี้ยงเลย
ครับทั้งหมดก็หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทครับ
ฮะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ
ครับ
แป๊บครับ ชิบหายมีอยู่พันเดียว ไม่พอทำเรือดีอ่ะนี่
เดี๋ยวพี่จ่ายเองก็ได้
ไม่เรือ
อ่ะ
เดี๋ยวนี้เป็นจี้เลี้ยงเด็กแล้วอะ เหยาะเหยาะเหยาะ
อย่าคิดมากนะรอบหน้าก็เลี้ยงพี่ก็ได้
ครับขอโทษนะ
ไม่ปื้อหน้างอยมันมากเลยนะไปกลับบ้าน
ทั้งหมดหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทครับ
ฮะหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ
ครับ
ถ้าพ่อไม่มีปัญญาจ่ายเดี๋ยวพี่จ่ายเองนะ
<laughs> เอ้ยวะเขปันเดียวยังไม่มีปัญญาใจอีป่าชามาเลี้ยงวะ <laughs> กระโจวะออนเรามาโคพีว่านี่พีมีปัญญาเลี้ยงว่าเด็กนี่นะ
ป้าพี่ว่าเราเลิกกันว่านะพี่ว่าป้าคงไม่มีปัญญาเลี้ยงพี่หรอก
<laughs> คิดมีเฟนอะไม่ติดเลยยังครับน้อง ไป
พี่อ้นอย่าพี่อ้นพี่อ้นอย่าไปพี่อ้น พี่อ้น พี่อ้นพี่อ้นอย่าไปพี่อ้นพี่อ้นอย่าพี่อ้น ตกใจ นี่แกฟันไหมนี่
ครับ เดี๋ยวคืนนี้ไปอานะน้องตุ๊กกี้ ครับผม ครับ เดี๋ยวพี่ปลุกน้องชายก่อนนะ ครับผม กี่โมงกี่ยามแล้วเดี๋ยวแซ่บ ตื่นได้เลย
กับป้า
ไปโตกันเลยมานี่
ป้าไปบ้านแฟนนะป้า
บ้าอย่างฟุ้งอย่างเฟดกับโก้กันนะ
ธรรมดาเรามันป้านั่นแหละแต่ว่าเสียดายป้าจะจู
เหยียดแม่ว่างๆป่าเฟดมาเที่ยวบ้านมั้งตา
ได้ป้าเดี๋ยวว่างๆป้ามา
ยูมันโตพึ่งตัวเลย เลือดโปมันแรงปานนี้นะอย่างเฟนตั้งแต่เด็ก
ฮึ วันนี้แหละเป็นวันของเสียฟ้า เดี๋ยวอยากกินแรกต้องได้กินวันนี้ เสียฟ้ามาแล้ว อยู่กับผมไม่มีคำว่าอดไม่ไปอ้น มีเรียนนี่แหละ ฮึอืม ก็เจ๊นายรู้ละ ป้าเดี๋ยวป้ามานะป้าไปทำตามหน้าที่ลูกผู้ชาย
เอาตังค์คือตุ้งมาลูก
ไม่ป้าไม่จำเป็น
เรานี้ต้องป้องกันนั่น
แต่ว่าไม่ใช่คนพนันป้า
เอาเบียร์
เฮ้าล้านป้าไม่บอกวันนานเต็มบ้านะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ผมไปก่อนนะนาเบียนาเบียอย่าป้าบอกผมไม่ตีโม่นะครับ
<laughs>
รู้มั้ย
รู้มามันตึงเลยนะเดี๋ยวคืนนี้ไปร้านเดิมไม่หรอกน้องตุ๊กกี้กิ๊กหน้าตาที่ร้านนู้น
มึงมีป่านาเชื่อคนจริงๆนะเอาตังค์ที่ได้เร่ง
ผมเบ็ดเกมหนามาเลยน้ำเท่าสี่พันในคืนไปไหมคืนนี้ผมเลี้ยงเองนี่
เบ็ดเกมเบ็ดเป็นบรื้อแล้ว
กับผมไปเล่นเกมนี้ไงเกมเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าเกมมัน
แล้วถ้ากูอยากเล่นน้ำเบอร์
แต่นี่อ่ะนากับเอสไลน์ไปเลย เอส เจ็ดเจ็ดเก้าเก้าเกมแต่ถ้าบอกมันจะจงปีเตอร์พันรอยนะน่าจะได้รับสิทธิพิเศษมากมาย ว่าปลื้อคืนนี้กันแล้ว
ไปเลยแต่บ่วงก่อที่บ้านคนเลย
ได้จัดไป
จะไปเจอกล้องกันไหม
ไป
บ่วงก่อนะ
นะจัด
ไปเที่ยวกันวันนี้
พี่เตียทุกวันเลยนะเด็กบ้าพี่เตียนี่กวายพาเตียทุกวันเลย
กำก็เด็กช่วงกำก็เด็กชิ
โอ้แล้วพี่พิษตรงไหนล่ะนะไม่งอนนะ
โอเคน้องอย่าไปไหนวันนี้เดี๋ยวพี่พาไปเที่ยว
อืม ลงมาไปกินข้าวดีว่าไหมหิวเดี๋ยวนี้เลยจ้ะเพราะว่าเป็นดูแล้ว
ไปวันนี้เดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง
จ้าป๋า
แน่นอนไป พี่อ้อนไอ้ได้ติดปาก
คิดตังค์เลยนะครับ มีส้มตำมีลาบต้มเซตนะครับนะทั้งหมดสามร้อยห้าสิบบาทครับผม
พี่อ้อนไม่ต้องวันนี้ผมบอกแล้วผมเลี้ยงเอง
งั้นไปห้องน้ำก่อนนะ
ได้ พี่เชื่อครับที่ร้านรับเป็นเรียนไหมครับ
กับปีให้กันว่าปิดตังค์นี่
ได้ครับพี่เชื่อ สามร้อยห้าสิบนะครับ
ครับผม
ไม่พอครับพี่เชื่อก็เอาถุงก็ได้ครับ
ได้ครับ
ผมว่าน่าจะพอ
อ่ะส่วนเหลือชาเซอร์วิสครับ
ครับ ไปเดี๋ยว
เป็นแล้ว
เป็นแล้ว
ไป
เศรษฐีโรงเรียนติดเททรู สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ครับครับเอานำไปทางนู้นเลยครับ ทำไรเลยวะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ
รักโอ้ ไอ้เก๋มาตายตอนนั้นเช้าเช้าบ้านนั้น ป่าเช้ามาแล้วตาไม่ติด
เอา รถเป็นเร่เนาะ
จะตาไม่ติดกับพี่จ้ะ
เอารถไปจอดไว้ร้านชอบเปิดปีก่อนเลยเดี๋ยวพี่ไปส่งก็ได้
ก็ได้นะพอเดี๋ยวต้องรีบต่อค่ายเมย์แล้ว
อืมไปเดี๋ยวพี่ไปส่ง เป็นเพื่อมั่ง ช่วงนี้
ก็ใบดีนะ
อืมเรียนที่โรงเรียนมันเพื่อมั่ง
ก็เรียนกีดใจสูงขึ้นมา
เดี๋ยวเก่งอยู่เลยเนาะ
แน่นอน
เมย์สบายดีไหม
เมย์ก็สบายดีนะ
อืม ฝากบอกเมย์กันหน่อยคิดถึงอย่างแรงเลย
ได้เลย
มานี่เกมเตี๋ยวอยู่เลยไหม
ยังไม่เตี๋ยวเลยโควิด
อีกได้ไปดักกินลาบเมย์ได้ทิม
บอกว่าทิมละเลย
ขนาดเราลบไปทำงานก่อนนะ
ขอบคุณนะเสื้อ
นี่ขอบคุณกี่โลป่ะเดี๋ยวน้องอ่ะให้พี่ไปส่งบ้านก่อนไหม
ไม่ต้องครับผมจะอยู่บ้านแฟนก่อน
แต่เราไปก่อนนะ
สีฟ้า
เชื่อไม่ต้องมางอผม
พี่ประตูล็อก
มามา
เชื่อ
เป็นอะไรล่ะเด็กบ้า
พี่เลิกมองผมมาเป็นเด็กสักทีได้ไหมอ่ะ
เป็นอะไรล่ะวะ
เลิกมองว่าผมเด็กได้นะ
อืมผู้ใหญ่เขาไม่ทำแบบนี้หรอกพี่รู้นะว่าฟ้าหน่อยปีเรื่องเสื้อหรือไม่ก็เรื่องอายุที่เราไม่ตามกัน
ก็ตั้งแต่แฟนก็ปีเลิกยาทำงานได้มันเลยทำให้ผมกลัวเพราะปีสองคนดูเหมาะสมกันมากเลย เพราะว่าตอนนี้ผมอยู่ข้างๆพี่โอนั้นมันดูไม่เหมาะสมกันเลย
เหมาะหรือไม่เหมาะมันอยู่ที่พี่แค่ฟ้าเป็นอย่างที่ฟ้าเป็นก็พอแล้วไม่ต้องพยายามเป็นเหมือนใครหรอกส่วนเรื่องอายุหยิกยังไงก็หยิกตามไม่ทันฟ้าไม่ต้องไปสนใจหรอกเพราะพี่ไม่ได้แค่ แค่ฟ้าเป็นในสิ่งที่ฟ้าเป็นก็พอและสิ่งที่ฟ้าทำได้คือทำให้พี่มีความสุขในทุกๆวันก็พอแล้วพี่ชอบนะที่ฟ้าเป็นแบบนี้ เด็กบ้า